ดุพุนเอาโทรศัพท์าาม,มาจากไหนแมอ่อากาะเอาไว้ให้ที่โรงเรเงียนเมื่อเช้า,ชาครับบอกว่าจะได้คือกันบ่อยๆเวลาคิดถึงแม่จะเอาไปคืนแม่ทำไมต้องคืนด้วยทุพุนอยากคุยกับคุณอากาะาเวลาคิดถึง ลูกพูลแม่ขอโทษนะแ,แม่เห็นแค่ตัวจริงๆลูกคุณครับยังอยากเจอพ่ออยู่ไหม ได้เจอพ่อจริงๆเหรอครับแม่เขาไม่พอใจมากใช่ไหม ลูกคุณจะได้เอาโทรศัพท์มาคืนอาไม่ครับลูกผมไม่อยากให้แม่ไม่ระบายใจไว้เดี๋ยวอาพูดกับคุณแม่เรื่องมือถือให้เองนะครับลูกคุณสวัสดีครับเมีสวัสดีครับลูกคุนเก็บมือถือของอากระสับไว้เถอะนะไม่เป็นไรจริงๆครับไม่เป็นไรจริงๆจ้ะเมียรู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่ พอดีคุณแม่บอกนะว่ากระสามมาหาลูกคุณที่นี่วันนี้เมย์ก็เลยอยากมาเจอแกบ้างดูเหมือนชนพันสาก็เข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วนะถึงยอมให้กระสามาหาลูกคุณที่นี่ได้ว่าแต่วันนี้ลูกคุณจะไปไหนกับอากราสามเหรครับอากระสาบอกว่าจะพาลูกคุณไปกินไอศรีมครับถ้าอย่างนั้นอมเมขอไปด้วยได้ไหมได้ค ฝากลูกคุณเดียวนะม้มย์ลูกคุณจะมีอะไรให้อเมดูครับ ควรพอนวาดอาม์เมดูครับลูกพลนวาดลูกเก่งมากเลยนะอันนี้ลูกลูกพลนแม่แล้วก็อาการะครับในรูปนี้ลูกพลนด,ดูมีความสุขมากเลยเนาะใช่ครับลูกพูนมีความสุขมากเลยครับ อันนี้ตอนเราไปเที่ยวด้วยกันครับลูกคุณเก็บไว้ตลอดเลยตอนนี้พวกเบิบไม่กล้าแล้วลูกผมว่าไม่มีพ่อแล้วครับนี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย